You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Onepiece bountyrush。
เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย โอเคครับผมมาดู gameplay ของโรเจอร์กันดีกว่านะ อันนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี หลักของผมนะ ผมสุ่มมาได้นะ ก็มามาเล่นกันเลยดีกว่านะผมอันนี้ก็เพิ่งเล่นได้แบบแรกๆเลยผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะผมมาดูความโกงของอ่าว่าที่สายวิ่งอันดับหนึ่งของเกมณตอนนี้ดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไงนะผม โอเค ผู้ฝั่งนู้นก็มีโรเจอร์เหมือนกันนะ แล้วก็มีพ่อด้วยนะผมโอ้โหโรเจอร์ร้อยนะฝั่งนู้นผมเวลแปดสิบนะ ผมไม่ได้ใช้ตั๋วอัพเวลนะ โอ้สวยแล้วแบบนี้ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะผม ได้ข่าวว่าอาจจะเร็วกว่าคิงหรือเปล่าเนี่ยได้ธงกลาง มาดูว่าใครจะได้ธงกลางไปก่อนนะฮะ แล้วก็ด่านนี้ด้วยนะผมทะเลทรายโอ้โห มาละขอพุ่งไปก่อน อย่า อุ้ยโรเจอร์ฝั่งนู้นอ่ะถือปาดไม่ถึงอ่ะไอ้เอ้าโถ skill วืดแบบนี้ก็เรียบร้อยได้ธงกลางไปสวยเพื่อนเฮ้ยฝั่งผมสายโล่มีเป็นเรลลี่เฉยๆด้วยแต่ฝั่งนู้นมีเป็นหนวดขาวนะ ใช่แล้วก็หนวดขาวเนี่ยของหวานเลยไอ้ขอดึงหน้าด้านตรงนี้แล้วกันเออ สามฮิตสามฮิตหนึ่งสอง แล้วก็ได้ธงไปแล้ว อย่ามาตีอย่ามาตี auto auto counter ช้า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 นี่ไงฟาดมึนไปดิแล้วก็เออเดี๋ยวแล้วก็ฟาดไปเลยเอ้ยสายโล่โดนโคตรแรงนะผม พ่อนี่คือแบบนิ่มๆเนี่ย <laughs> ปกติก็นิ่มอยู่แล้วนะผม มา โอ้โหพายุทรายไปฝั่งไหนเนี่ย เอ้าไม่มีอะไรไม่มีอะไรยังถึงดึงได้นะผมไม่มีปัญหา ขอแค่อยู่ในธงศัตรูนะผมโรเจอร์ได้หมดนะฮะโอเคเราย้ายหนีดีกว่า แล้วก็ นี่ไงโรเจอร์เหรอขอดึงธงหน่อยเพื่อนเออ <laughs> โอเครีฟาดไปหนึ่งที เอาละหน้าที่เราคือดึงธง อย่าเน้นบวกอย่าบ้าบวกนะผมทำตามหน้าที่ของเรานะมันจะเก่งมากๆนะเอ้าโอเค โถ่เอ้ยนิดเดียวอะ โอ้โห แต่ผมฝั่งผมใกล้ติดบูธแล้วด้วยนะผมสถานการณ์ตอนนี้นี่คือสายโล่ <laughs> ไม่มีเลยนะผมโอ้เมตาตอนนี้ ผมว่าพ่อนี่อาจจะอาจจะยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะเพราะว่าคนอาจจะเอามาแต่โรเจอร์นะ <laughs> ไม่มีใครกันธงเลยนะผม เอาละ อุ้ยติดบูธพอดีด้วย ดึงธงเลยเพื่อนดึงธงเลย โอเคสวย อะไรโดนแล้วก็เอาพ่อนี่ไงพ่อโดนไปเลย <laughs> ติดบูธพอดีนะผมพ่อไม่รอดนะมาธงบีได้แล้วผมดึงไปกี่ธงแล้วเนี่ยดึงธงโคตรมันนะผม เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นมันพายุมานะผมเราฝั่งตรงข้ามมันหลอยธงหลังบ้านนะเพื่อน ระวังตลบหลังโอเค จะไปตลบข้างหน้าให้แล้วก็พ่อเหรอโอ้โหพ่อ <laughs> โอ้ผมตีพ่ออีกทีนึงพ่อตายแล้วนะ ไม่ไม่ยังก่อนขออีกนิดขออีกนิดโอ้โหนิดเดียวเองอะโอ้ตรงนี้ตีพ่อดีกว่า เฮ้ย โอ้นิดเดียว อ้าวอ้าวโอเค พายุจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะผม สามต่อสองธงนะ อุ้ยสวยเพื่อนเฮ้ยนี่มีสายโล่แค่ตัวเดียวเองมั้ยเนี่ย <laughs> ดึงธงแข่งกันเอานะผมโอ้โห แต่ว่าฝั่งนู้นมีสายโล่นะแต่ว่าเอาไม่อยู่นะ เอาละชาร์จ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 มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว นี่ไงเอาสวยละสวยละโรเจอร์ช่วยกันช่วยกันโอ้โหเกือบมาแล้ว ห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้ยสวย สุดยอดแม่ ถือว่า มันเอาเรื่องนะผมอยากรู้จริงว่าผมดึงไปกี่ธงแล้วเนี่ย ทำตามหน้าที่นะผมมันจะเก่งไปเองนะ โอเค ขอดูหน่อยสิ โอ้ห้าธง โอเคผมมาดูเกมที่สองนะก็ยังอยู่ในด่านเดิมอยู่นะผมก็ดูดิฮะอะไรวะเนี่ย พ่อนะผมสายโล่นะพ่อแต่เป็นพ่อร่างแรกนะผมไม่รู้ฮิตอะไรกันนะผมเมตาเนี่ยปั่นป่วนไปหมดแล้วนะตอนนี้ โหโรเจอร์มาวันแรก มา ฝั่งนู้นเป็นบิ๊กมัมนะผมนิกะนะโรเจอร์ร่างแรกนะผมแล้วก็คิดรอนะฮะ มาดูกันว่าใครจะได้ธงกลางไปนะผม โอเค เริ่มเกม มา เอาละแล้วก็ช้าไปเลยแล้วกันโอ้โหวิ่งแม่ รวดเร็วนะแล้วก็น่าจะได้ตรงกลางมาที่เรียบร้อยนะผมไม่น่าพลาดเอ้ย เอ้ยใจเย็นฟาดหนึ่งทีอืม ขอหนีก่อนขอหนีก่อนโอ้ย สวยเพื่อนสวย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  โอ้แต่ว่าเสียตรงกลางไปเลยนะผมโดนคามุอีก สายโล่เรามาเติมไม่ทันนะ อืม น่าจะได้อยู่ได้อยู่ผมสองต่อสามธง โอ้แต่โรเจอร์ฝั่งผมมันใกล้ตายแล้ว รอก่อนนะเพื่อนแป๊บนึง ธงกลาง เดี๋ยวไปเอาให้ มา รวดเร็วอยู่แล้วตัวนี้ สวย ธงกลางว่างพายุไปแล้วแต่ว่าขอ ขอปาดไอ้หมอนี่ก่อนเอ้าโถ่เอ้ย โอเคช่างมัน <laughs> เอาสวยไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงต่อให้เพื่อน อะไรอะไรชอบไปดิ ฮะจะตีเหรอจะตีเหรอฮะตีไม่ได้เว้ยดึงธงอยู่ อืมนี่ไงนี่ไงอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย โอเคช้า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  ขอไปธงหน้าบ้านเลยละกันอย่า อ้าวเฮ้ย เอาล็อกเป้าเองโถ่เอ้ย <laughs> ติดบูธพอดีนะผมเอาไคโดตายเฉย โอเค อะไรมึนไปดิเกาะธงไปแล้วกันสวย ปุ๊บแล้วก็โอ้โห กำลังจะ skill เลยนะฮะเสียธงไปอีก แม่ถือว่าเอาเรื่องนะผมสายวิ่งตัวดีนะผมดึงธงกันโคตรมันนะ ตอนนี้ผมสามต่อสองธงแต่ว่าโอ้โห ศัตรูนะผมไคโดไฮบริดมาแอบดึงธงนะแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะผมมาเลย สบายสบายขอปาดหนึ่งทีเออมึนไปดิ เอาละ งั้นก็ขอธงนี้ไปละกันนะผมได้เลือดด้วย โอ้โหโอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคสามต่อสองธงเพื่อนเราตายไปเยอะเลยนะโรเจอร์เหรอโล โอเค เหมือนว่ามันจะช้ากว่าไอ้โรเจอร์ร่างแรกอยู่แล้วไอ้ skill นี้เนี่ย อาจจะต้องใช้ก่อน เอามาอีกแล้วไคโดไฮบริด โอเค น่าจะได้อยู่นะ โอ้โหแล้วทำไมผมไม่ไม่เห็นพ่อ <laughs> พ่อ พ่อร่างแรกเลยเนี่ยไปไหนเนี่ยไม่พ่อธงเลย เอาละ เอ้ยตายแล้วใช่ไหมไคโด แล้วขอดึงธงนี้ไปละกันนะผม เรียบร้อยธงเอ เอาละสี่ต่อหนึ่งธงแบบนี้การธงเลยเพื่อนติดบุ้ยต่างหาก มา เจ็ดหกห้าขอหนึ่งทีเอ้ยบิ๊กบัมเรียบร้อย หนึ่งศูนย์โอเค โอ้โห สุดยอดนะครับผม
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคผมมาดูเกมต่อไปกันดีกว่าผมด่านเดิมเช่นเคย แต่ว่าฝั่งผมนะผมมินิกะสองนะแล้วก็มีแชงนะผม ฝั่งนู้นในตัวละครหลากหลายมากเลยนะ มาดูว่าฝั่งนู้นเนี่ยจีบมาเป็นตัวอะไรนะผมเฮ้ยผมมีโรเจอร์ร่างแรกด้วยผมทีมผมแล้วก็มีนิกะนะฮะสบายแล้วเดี๋ยวธงกลางให้เพื่อนโอ้แต่ฝั่งนู้นมีคิงนะผมเอาละ มาดูว่าใครจะได้ธงกลางไปก่อนนะผมแล้วก็เลลี่นะผมโล่ดำนะฮะ แล้วก็พ่อนะผมยามาโตะไฮบริดด้วยนะมา โอเค คิงน่าจะได้ก่อนหรือเปล่าเนี่ยผมน่าเดินช้าไปปะแล้วก็ฟาดไปโอ้โหคิงได้ก่อนแต่ว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาเท่าไหร่นะอ้าวเฮ้ย ใครมาแลลี่เหรองั้นขอดึงหน่อยละกัน ชึบเรียบร้อย มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวตอนนี้อยู่ฝั่งไหนเนี่ยโอเคฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงนู้นใช่ไหม มีพ่ออยู่นะผม เอ่องั้นก็ไปลุยพ่อเลยดีกว่า <laughs> พ่อไม่ใช่ปัญหานะนี่ไง ติดมือไปพ่ออะไรพ่อเดี๋ยวขอดึงธงก่อนครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเออสวย แต่ว่าไม่ทันแล้วพ่อ ชึบนี่ไงหลังหักไป โอเค สวยเพื่อนสวย นิกายดึงธงเลย สวย โอเคอ๋อฝั่งนู้นดึงธงบ้านเราใช่ไหมจัดการเลยเพื่อน เออช้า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 ฟาดอืม เอาละขอธงหน่อยได้ไหมเอาพ่อตายแล้ว ใจเย็นโซโลเอ้ยมา โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาโถมาเลยเพื่อนโถมาเลย หกห้าสี่เดี๋ยวเขาไปช่วยเขาไปช่วยเขาไปช่วย สองหนึ่งเรียบร้อยนะผมโอ้โห ห้าศูนย์นะเป็นว่าผมมาดึงธงหน้าบ้านนะผม โอ้โหพ่อนี่คือแบบไม่ใช่ปัญหาเลยอะ <laughs> โอเคผม gameplay ของโรเจอร์ EX เนี่ยก็ประมาณนี้เดี๋ยวมี gameplay อื่นเนี่ยตามมาแน่นอนผมรวมถึง gameplay บูตันของโรเจอร์ด้วยนะผมเราติดตามได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ